สวัสดีค่ะพี่น้องวองไปสุขุสุคน น้องมานะมาแล้วนะคะ วันนี้น้องพักผ่อนทั้งวันค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปเข้าเข้าห้องอัดนะคะ ใครขึ้นไป
ไม่ได้
พร้อมไป
พร้อม
พร้อมมากเลยใช่ไหมพรุ่งนี้
มาก
น้องหายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ พร้อมแล้วน้องพักผ่อนแบบเต็มเต็มแบบสองวันเต็มๆในการที่นอนอย่างเดียวอยู่ห้อง
<coughs> เออ
เพราะว่าน้องต้อง
นอนหลายครับมันสิจุ่มมันนะ
เอออย่านอนหลายๆเด้อแบบนี้พอแล้วเดี๋ยวมันจะจม
จริงก็ดีแล้วไปนอนอีกพันรับอีกไม่เอา
ถ้านอนหลายมันสิเมื่อย
แม่นบ่
มันสิจมแม่นมันสิปวดคิงเจ้าของก็ออกออกมายางมาอย่างเพราะถ้าเรารู้สึกว่าเราดีขึ้นแล้วอย่างเงี้ยออกมา ออกมายางมาอย่างสิอย่านอนหลายแล้วมันจะจม ทางบนบอสกันเมื่อกี้น้องก็บอสก็สัมภาษณ์ไปแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ
ครับ
บอสว่ายังไง พอแบบว่าเตรียมพร้อมหรือยังกันบ่
ใช่
ถามข่าวถามข่าวใครแน่ไปนู่นนี่นั่นแล้วเนาะ
ใช่ แม่น
ผลทางผลไอโจก็ ก็สัมภาษณ์เอ่อทีมทีม บอสเราจะไปงานนะครับวันนี้มีงานที่เก้าเก้านะครับขอนแก่นแต่ว่าบอสก็ เยอะงานอยู่มันอยู่ใกล้ๆนะครับบอสก็เลยเอ่อ ไป แป๊บเดียวก็จะถึง
เบอร์
บอสจะบอลลอยก็ช่องแล้วบอบอส <laughs> ลอยก็ช่องเลยนี่
ร้อยกว่าช่อง
แรงรวบรวมเยอะอันรวบรวมยูทูบเบอร์เนาะ แดนเซอร์ใครที่อยากจะเปิดช่อง YouTube ก็ นั่นแหละค่ะรอ บอสช่วงบอสว่างบอสก็จะมาเปิดช่อง YouTube ให้นะครับ อันนี้ที่งานอย่างนั้นนะ ปลาดุกอุยบอ
แม่นบ่ติ
<laughs> จาก จากทีมงานนี่อย่างบอโหน้ำเขา
บ่
เมื่อนไปยังใดอ่ะ
ครูไก่พาไป
อยู่ขอนแก่นเนาะห้องอัดมันอยู่ขอนแก่น
ยังไม่ได้สอบถามเลยจะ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 สอบถามครู
ถามใครถามทนายบ่ ทนายเอบ่ พรุ่งนี้น้องจะไปกับครูไก่นะครับ
เปิดไฟแสงสีดูดีมีออร่า
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายอีกทีตอนช่วงเลิกนะครับตอนนี้ก็ซ้อมเต้นกันก่อน อ่าเลิกแล้วนะคะตอนนี้เลิกซ้อมกันแล้ว เอามานี่จะกิน ของฉันขวดหนึ่ง
ฉันอยู่ห้องนี้ จากห้องฮัสดีอะอุปกรณ์มันอยู่นั่น นะไปนั่งออกมาไหว้ข้างนอกก็ได้
บรรยากาศเลิกซ้อมแล้วนะคะ ตอนเนี้ย กำลังใจให้น้องนะคะ น้องเข้าห้องอัดพรุ่งนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ทุกคน คอมเมนต์คนหนึ่งคนละหนึ่งคอมเมนต์ก็ยังดีนะคะ คอมเมนต์มาให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวจะไปให้น้องดูนะคะ
งานของจะแตกอ่ะไปเคลียร์หอตัวเองนะ
หอแต๋วแตก มีชื่อหอแล้วเหรอ
เก้าพันไปเคลียร์นะ
วอสกาอพาร์ตเมนต์
ดูอะไร พูดบอก
เมื่อยไปจักโมงมื้อน่ะ
บ่รู้ประมาณเช้าหั่นล่ะถ้า
เช้าบ่
ผู้เพิ่นส่งรายละเอียดมาอยู่พอทนายเอ
บ่ เพิ่นว่าได้ส่งมาบอกว่าไปจักโมงเข้าจักโมง
เพิ่นโทรมาแล้ว
สิบ่เบิดมื้ออยู่บ่มื้ออื่นเบิดมื้อแท้ล่ะวะ
โอ้ยอยากกินอันนี้ให้แต่บ่มีข้าวเจ้า
เอามีเดะล่ะ
ค่อยมี
ปอไปเอาข้าวเจ้าอยู่อั่น มันมีหม้อข้าวเจ้าอยู่ข้างหน้า หม้องอั่นปอนั่งน่ะ
มีคน
มันมีหม้อหุงข้าวอยู่เออ ขอเพิ่นเอา
ไปขอตอนนี้ได้บ่วะ
ได้ไปขอเบิ่ง สิพาไปขอปะ เดี๋ยวจะพาไปขอ
เซ็กซี่ดูดีมีออร่า
น่ะมันมีหม้อหุงข้าวอยู่ ฮะ ผู้ใดเอาไป
มันเหลืองมันมันต้องมันต้องไม่สีแดงแดงมันจะแซ่บตรงนั้นส้มอันนี้สมสมมันสิกินกับเกลือค่ะ
นี่มา มา มาตักเอาเร็วๆ ตักเผื่อด้วย
เอาไปก็ได้อันนี้หมอข่อย อันนี้หมอข่อย เอาขึ้นไปเลย
ตักเผื่อด้วย
บอกว่าเอาขึ้นไปเลยก็ได้นี่
ไม่ ไม่ได้กินเยอะไง กินนิดเดียว จะไปกินอันกับพะแนง
อ๋อ มีกับพะแนงได้หรอ
ไม่งั้นเราก็ไม่ต้องตัก เราตักเอาอยู่นี่จบ
มันมีแหมเบิดไป นี่อันนี้ก็ยังไม่ได้กินไหมนี่ยังไม่ได้กินนะเนี่ย
อืม
อันนี้ของกูกินแล้วแค่นั้นแหละ
ของพี่เอาช้อนหนึ่ง
เยอะไหม
ไม่ไม่เยอะ เพราะว่าตัวเล็ก เราโอ้ยกะสิหน่อยโพดพี่
อย่างนี้
อีกน้อยหนึ่ง
เอาคือเอาหน่อยค่ะแก
อยากกินตีหน่อยเนาะ
<laughs> สู่ว่าปันอยู่กรุงเทพเอาอีก
ว่ามาขายอยู่อันบ้านเฮานี่วะ
มันนะมันจะมีหนาอันจังหวัดละสาขาเนาะ
สุกี้จินดาไงมีอยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่เอาไม่ชอบไม่กิน
หลังบ้านเลยค่ะ ขยะบ้านหลังบ้านเลยค่ะ
พอแล้วแหละกินแค่นี้แหละ
ปลาหม้ออยู่ไหนวะ
นี่ไงเอาตักเอาอยู่นี่
ในนางรับประสานแมงนี่
เออเนาะข้าวนางกินอยู่นี่ ไลฟ์สดก็น่าจะสิบห้านาที ไลฟ์ YouTube จากสิบนาที
กินข้าวกันเด้อ
เอาพี่น้องคลิปนี้สำนีก่อนนั่งค่ะเดี๋ยวกินข้าวก่อน เดี๋ยวจะไล่แล้ว จังใดก็เป็นกำลังใจให้น้องในด้วยค่ะ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องหน่อย ไปแล้ว บ๊ายบาย